สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูฟี่ ที่ว่าเนื้อหาในอนาคตลูฟี่อาจจะมีร่างใหม่ ที่ทำให้เขานั้นสามารถโจมตีระยะไกลได้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้อีกเช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และการมโนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยสิ่งแรกที่เราจะต้องพูดถึงเลยก็คือเนื้อหาวันพีชในตอนนี้ เราก็จะสังเกตเห็นได้นะว่าตัวละครของลูฟี่นั้นก็จะมีท่าใหม่ๆมากมาย โดยเปิดตัวมาในตอนที่ต่อสู้กับไคโดนั้นก็จะมีท่าเรดล็อก และหลังจากนั้นลูฟี่นั้นก็จะมีท่าใหม่ๆมากมายนะฮะ เพื่อมาใช้ในการต่อสู้ตัดสินกับไคโด และจากเรื่องราวพวกนี้มันก็เหมือนกับว่าจะเป็นคำใบ้ที่บอกนะว่าลูฟี่เขานั้นน่าจะมีท่าไม้ตายใหม่หรือว่าร่างใหม่เอาไว้ต่อสู้กับไคโด และถึงแม้ว่าลูฟี่นั้นจะไม่มีร่างใหม่ในภาควาโนะก็ตามนะฮะ แต่ว่าในอนาคตหลังจากที่ผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา ผมก็คิดว่าลูฟี่นั้นก็น่าจะมีท่าที่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ มันก็จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมา โดยเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมา มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโดฟลามิงโกที่เขานั้นสามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นเส้นด้าย แล้วก็ใช้เส้นด้ายเหล่านั้นในการโจมตีศัตรู โดยความสามารถนั้นของโดฟลามิงโกก็เป็นความสามารถมาจากผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะฮะ ส่วนคาตาคุรินั้นก็จะมีความสามารถในการเสกโมจิ ที่ทำให้เขานั้นสามารถสร้างโมจิ หรือว่าแม้กระทั่งเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นโมจิ เพื่อนำมันมาใช้ในการต่อสู้ได้ โดยทางคาตาคุริและก็โดฟลามิงโก พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็จะเป็นผู้ใช้ผลปีศาจสายพารามิเซียทั้งคู่ และการที่อาจารย์โอดานั้นให้ลูฟี่นั้นต่อสู้กับ2ตัวละครนี้ มันก็น่าจะมีความหมายบางอย่างหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวนะฮะ ที่เป็นการบอกใบ้นะว่าถ้าเกิดผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา พลังของผลโกโมโกโมของลูฟี่เนี่ยอาจจะมีพลังประมาณนี้ก็เป็นได้นะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆเคยสังเกตเห็นหรือไม่ฮะ ว่าท่าโจมตีต่างๆของลูฟี่ที่ผ่านมา นอกจากที่มันจะมีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ มันยังมีความเกี่ยวข้องกับปืนอีกด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่าคองกัน ท่าเกลลิงกัน ท่าเจ็ตพิทัล และก็ยังมีท่าต่างๆของลูฟี่อีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับปืน มันก็เลยทำให้น่าคิดขึ้นมานะว่าถ้าเกิดผลปีศาจของลูฟี่ มันตื่นขึ้นมาแล้วความสามารถของลูฟี่นั้นสามารถใช้ได้เหมือนโดฟลามิงโก หรือว่าสามารถใช้ได้เหมือนกับคาตาคุริอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูฟี่นั้นสามารถสร้างยาง หรือว่าสามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบข้างให้กลายเป็นยางได้เนี่ย มันจะทำให้ลูฟี่นั้นสามารถใช้ยางพวกนั้นมาเป็นอาวุธได้หรือไม่ โดยเฉพาะความสามารถของคาตาคุริที่เขานั้นสามารถเสกหมัดโมจิออกมาเพื่อโจมตี และการโจมตีในครั้งนั้นก็เหมือนกับว่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการโจมตีของลูฟี่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นในตอนที่ลูฟี่นั้นต่อสู้กับคาตาคุริ เขานั้นก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากการต่อสู้มาในตอนนั้น เพราะว่าเราก็จะสังเกตเห็นได้นะว่าในตอนที่ลูฟี่นั้นโจมตี คาตาคุรินั้นก็จะใช้ท่าที่เหมือนกันในการโจมตีกลับมา แต่ว่าท่าโจมตีของคาตาคุรินั้นก็จะมีประสิทธิภาพได้มากกว่า และแถมยังมีความรุนแรงที่มากกว่าลูฟี่อีกด้วย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าหลังจากการต่อสู้กับคาตาคุริ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา ลูฟี่นั้นก็น่าจะจดจำความสามารถของคาตาคุรินั้นมาใช้นะฮะ หรือว่าไม่แน่ลูฟี่นั้นอาจจะจดจำความสามารถของโดฟามิงโกมาใช้ก็เป็นได้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคาตาคุริหรือว่าโดฟามิงโก พวกเขาทั้งคู่นั้นก็สามารถใช้ผลปีศาจในการโจมตีระยะไกลได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าการโจมตีของลูฟี่ มันจะเป็นการปล่อยหมัดออกไปให้ยืดแล้วหดกลับมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา เขานั้นจะสามารถปล่อยหมัดโดยการยิงออกไปได้เลยหรือไม่ เหมือนกับว่าพลังยางของลูฟี่ที่ตื่นขึ้นมาจะกลายเป็นปืนนะฮะ แล้วก็ยิงออกไปยังศัตรูด้วยท่าต่างๆเหมือนกับท่าของคาตาคุริ เพราะว่ามันก็จะน่าสนใจนะว่าทำไมท่าของลูฟี่มันถึงมีแต่ท่าที่เป็นหมัดปืนอะไรพวกนี้ และแถมบางท่าของลูฟี่นี่ก็ต้องเสียเวลาชาร์จนะฮะ หรือแม้กระทั่งเสียเวลาในการยืดหรือว่าหดกลับ อย่างท่าไพทอนของเกสีสเน็กแมน ซึ่งท่าโจมตีพวกนั้นของลูฟี่ถึงแม้ว่าจะสามารถไล่ตามศัตรูได้ก็ตามเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่ลูฟี่เนี่ยจะโดนโจมตีสวนกลับ และการที่ลูฟี่เนี่ยจะต้องต่อสู้กับคนระดับสี่จักรพรรดิ การใช้ท่าโจมตีที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยต้องรอเร็วอยู่ชะงักเนี่ย มันก็จะมีโอกาสทำให้ลูฟี่นั้นพ่ายแพ้สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา พลังที่สามารถทำให้สิ่งรอบข้างนั้นกลายเป็นยางได้มันก็จะน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งพลังในการเสกมันยางขึ้นมา และใช้ในการโจมตีศัตรูเหมือนกับปืนใหญ่ ที่สามารถยิงใส่ศัตรูได้หลายกระบอกพร้อมกัน ซึ่งพลังพวกนั้นก็อาจจะกลายเป็นพลังร่างใหม่ของลูฟี่ก็เป็นได้นะฮะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือลูฟี่ในตอนนี้ เราก็จะเห็นได้นะว่าลูฟี่เนี่ยก็จะมีแต่ท่าโจมตีระยะประชิด ที่ต้องเป็นการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีศัตรู เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นท่าระยะไกลก็ต้องมีการชาร์จใช่ไหมฮะ หรือว่าก็ต้องมีการยืดแขนออกไปแล้วก็หดกลับ มันก็เลยทำให้ท่าโจมตีระยะไกลของลูฟี่ในตอนนี้นั้นมีข้อเสียพอสมควร ผมก็เลยคิดว่าเรื่องราวในอนาคตถ้าเกิดลูฟี่เนี่ยจะมีร่างใหม่ หรือว่าพลังใหม่ที่ใช้ในการต่อสู้หลังจากผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นมา มันก็น่าจะเป็นพลังที่สามารถทำให้ลูฟี่นั้นสามารถโจมตีระยะไกลได้นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังในการโจมตีศัตรูโดยทำให้ลูฟี่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการยืดแขนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าดูจากพลังของโดฟามิงโกแล้วก็คาตาคุริ พวกเขาทั้งคู่หลังจากที่ผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นมาก็จะมีพลังที่ทำให้พวกเขาสามารถโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลนั่นเอง โอเคเลยเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นการมาพูดคุยกันนะว่าท่าหมัดปืนต่างๆของลูฟี่เนี่ยในอนาคตมันอาจจะสามารถโจมตีระยะไกลได้จริงก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ